สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้มาหาเซียนติ๊กเด้อค่ะ พี่น้องเด้อเป็นจังได้ผู้ใดถือเลขบ่เนาะเป็นจังไดติ๊กถือบ่เลขน่ะ
ติ๊กบ่ซื้อ
เจ้าคือฮะ
ติ๊กบ่ซื้อ
บ่ซื้อแม่นบ่
จ้ะโอ้บ่ซื้อแต่ว่าบอกเขาเจ้านั่นแปดแปดแปดเจ็ด
เดี๋ยวเด้อพี่น้องอย่าบ่ได้ยิน
ก็บอกเขาเจ้าอันซื้อขึ้นซื้อลงเนาะพี่น้องเนาะซื้อขึ้นซื้อลงกลับตัวเอาเนาะ
เออ จ้า
จ้ะ อันเก้าสี่สี่เก้าจั่งซี้ก็
เออ
ก็บอกเขาเจ้าว่าเออเลขสี่กับเลขหกมันเอ้ยเลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกันเด้อกลับเอาจั่งซี้นะกลับหัวเอา
แม่น ให้กลับกลับหัว กลับหัวเอา
แม่น
ถือว่าบอกแล้วอันนี้
ถูก
ค่ะ
เขาเจ้าก็เขาเจ้าพากันไลน์มาอยู่
ว่า
ก็ถูกก็ถูกอยู่อั่นสี่หก
อืม
หกสี่นั่นเขาเจ้าก็ถูกผู้ละร้อยพู้นเดะตัวละร้อยแม่น
จ้ะ เขากลับกันเนาะเขากลับกันเนาะ
เขาเจ้าก็โตดเขาเจ้าว่าอั่น
อืม
เลขอั้นว่าซั้น เลขอั้น
อืม เขาว่าอันอยู่
เลขอั้นเขาเจ้าก็เลยซื้อสี่สี่หกสี่หั้นนะ
บางหมองก็บ่ได้ขายเลยแต่ว่าบางหมองเขาเจ้าก็ยังซื้อได้แล้วแต่หมอง
แม่น อัน
อืม
ก็เลยอันเว้ากันกับเขาเจ้าอยู่อั่นสี่หกหกสี่นี่ก็อยากลงให้อยู่นะแต่ว่า คือ เจ้าของหวยแบบว่าโพยหวยโพยหยังซี้นะเขาเจ้าเจ้ามือน่ะเขาเจ้าย้าน
เจ้ามือเจ้ามือย่าน <laughs> เจ้ามือย่าน
มันผัดออกอีหลีบัดนี้น่ะแม่น
เนาะ แม่นอยู่ได้ตัวนี้นั่นเป็นเลขที่เขาหลายที่น่ะเขาอั้นไหม
แล้วก็อั่น
เขาบ่ปล่อย
แม่นแล้วก็อั่น อั่นลอตเตอรี่จั่งซี้
อืม
ซุมพวกอั่น
อืม
เจ้าของแผงจั่งซี้เขาเจ้าก็จิกไว้เลยเดะ
เขาไปกวานซื้อมาแล้ว
แม่นเขาเจ้าไปกว้านซื้อไว้เลย
อืม
ตาสะออนแล้วบัดนี้อั่นเลขอั่นที่หนูลงนั่น
ติ๊กลงอันตัวอัน
มัน เลขสามตัวหน้าเนาะ
จ้ะ
มันสลับกันแต่เสียดายคักที่ลงให้พี่น้องนั่นแม่น
สามตัวหนาลงอันตัวใดก็คือเว้าให้แฟนคลับฟังใหม่ก็ดู
อันสามตัวหน้านั่นลงอั่นลงให้เขาเจ้ามันก็หลายตัวเนาะ
อืม
แล้วเขาไปเช็กเบิ่งเนี่ยมันก็เป็น ห้าแปดห้าแปดสอง
จ้ะ
จ้ะ
อืม
บัดนี้มันผัด มันผัดเป็นอิหยังเกาะสองแปดห้าเนาะ อันเลขทะเบียนรถน่ะ รถเชฟเชฟโรเลต
อืม
อันสีตาซื้อไปประมูลมาเนาะไปประมูลมามาจับขายนะแหม
อ๋อที่เจ้าเอาลงคลิปมือนั่นมันบ่
แม นค่ะนั่นแหละ
อันที่เจ้าบอกว่ารถคันนั้นนะให้เป็นแนวทางเบิ่งเนาะที่ซื้อที่ประมูลมาใช่ไหม
แม่น
โอ
สองแป้ดห้าจบเจือมันสองแปดห้าห้าเนาะคันแม่นผู้เขาเจ้าซื้อเป็นเด้อพี่น้อง
อืม ก็ได้โตคือเก่า
ได้โตดบ่เด้ผู้เขาเจ้าก็สองแปดห้าห้าเขาเจ้าคันผู้เขาเจ้าจับเป็นเนาะมันก็สองแปด
กับ
สองแปดห้าแม่นบ่ล่ะแปดห้าห้าเขาเจ้าก็
อืม อืม
จับใส่กันที่ให้มันเลขเป็นเลขสามตัวหน้าสามตัวหลังซี้นะ
โอ้
ที่เป็นเลขฉลากกินแบ่งรัฐบาลน่ะแหม
จ้าจ้าจ้า สามตัวหน้า
แม่น
อันโตที่โตให้ที่ว่าเลขโตสองโตอันนั้นเขาจำได้ว่าโตให้แปดแปดแม่นบ่
แม่น แปดแปด
แต่เลขมันออกเจ็ดเจ็ดเนาะ
แปดแปดกับสามสามใช่ แปดแปดกับสามสามเว้าอยู่ตลอดว่าเลขแปดกับเลขสามมันเป็นตัวเดียวกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะเออ
ก็เสียดายอยู่
เสียดายอยู่แต่ว่าก็น่าจะมีคนถืกอยู่ดอก แต่สิมีคนถืกหลายอยู่เพราะว่า
แม่น
คนเขาก็ต้องซื้อขึ้นซื้อลงอยู่แล้วเขาบ่ซื้อแค่
แม่น แต่ว่าอั่นเขาเจ้าก็ เขาเจ้าก็ LINE มาอยู่ว่า พอได้ค่าขนมซั้นเดะ เออ ได้ค่าขนม เออ ไอ้ น้องติ๊กบอกว่าแปดแปด แล้วบอกให้ซื้อขึ้นซื้อลงนะ
จ้ะ จ้ะ
พี่ก็ทำตามอยู่ก็ขึ้นแปด
เออ
ไอ้แปดแปดเจ็ดเจ็ดแล้วก็เก้าเก้า
เออ เออ
ก็พอได้อยู่เพิ่นว่า
แสดงว่าแฟนคลับถูกนำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเซียนติ๊กเพิ่นบอกไปแปดแปด
แปดแปด
แต่ว่าเลขมันออกเจ็ดเจ็ด
แปด แม่น
จ้ะ
แปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่ก็เน้นคักเดะ
ค่ะ
เพราะว่าฝัน
อืม อืม
ฝันว่าได้กลับเมือแม่น
กับความฝันพร้อมเนาะ
กลับเมือบ้านบ่ กลับเมือบ้านไปอยู่บ้านนำพ่อนำแม่
อืม อือฮึ
บ้านเลขที่นั่นผัดเป็นบ้านเลขที่แปดสิบเจ็ด
เท่าไหร่ แปดสิบเจ็ดบอกโอ
แม่น
้
บัดนี้เข้าตำราฝันเดะบัดนี้
อืม
ตำราฝันเขาบอกว่า เลขเด่นมันเจ็ดแปด บัดนี้มันเข้ากัน
อืมอืม
มันก็เลยเน้นให้ ให้แฟนคลับนั่นคือแปดเจ็ดเจ็ดแปดน่ะแหม
เขาก็ตำรา
มันก็เลยเน้น แม่น มัน
ซื้อขึ้นซื้อลงแต้มหนึ่ง
มันสุยมันสุยแต้มเดียว คันแม่นเข้าแปดเจ็ดหรือแปดแปดนี่
ฝันฝันแปดเจ็ดเนาะฝันแปดเจ็ดคันคนซื้อเป็นเขาก็ต้องยับขึ้นยับลง
ซื้อขึ้นซื้อลงแม่น
อืมลดซื้อขึ้นแล้วก็ลดลงก็ได้ถ้าคนซื้อเป็นซุ่มเขาซื้อเป็นก็มีซุ่มถือหลายอยู่ที่เขาก็ว่าเจ็ดเจ็ดก็มีคนโชคดีเนาะ
แม่นแม่น แม่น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 
เออ ถือว่า แต้มหนึ่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลง
ถือว่าแต้มหนึ่ง
หลายคนอยู่ที่เขาก็ซื้อไปเนาะก็ว่าถือนำไอ้ติ๊กนั่นละเบิ่งคลิปติ๊กนี่ล่ะว่าซั่น
ก็ แม่น
เออเซียนติ๊กอะเขาบอกว่า โอเค ใกล้เคียงที่สุดแล้วล่ะเพิ่นว่าเขาเจ้าก็ซุ่มเขาถือเขาเจ้าก็มี
ใกล้เคียง ก็โอ้ผู้ใดถูกนำก็ดีใจเดะ
เนาะ
ติ๊กดีใจนำแต่ว่าถูกแต่ขนาด
ดีใจนำแฟนคลับ
อั่น
อ่า
ไทเรือนไทซานนี่เพิ่นซื้อซาวบาทถูก เพิ่นถูกก็ดีใจเดะ
แม่นจ้ะ
เขาเจ้าถูกหลายก็ดีใจ ถูกซาวบาทนี่เอ้า
<laughs>
ถูกอิหยังเกาะศูนย์สามก็เต้นบ่ประหวั่น ถูกเป็นแสนเนาะ
จ้ะ
มันเป็น มันเป็นลาภ มันเป็นลาภลอยเนาะ
จ้ะ
มันเป็นลาภลอย บ่มี เรา เราก็บ่สามารถที่สิรู้ได้ว่ามันสิออกตัวใดกันแน่เนาะ เพราะว่ามันเป็นลูกกลมกลมเนาะ กลิ้งได้เนาะ
แม่น อันนี้ก็เฮาก็ถือว่าเฮามาบอกความฝันเนาะแล้วก็เป็นสูตรของติ๊กพร้อมเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าเจ้าดีได้เจ้ายังบอก อันแฟนคลับ ก็ได้บุญถือว่าได้บุญนะนะให้แฟนคลับมีโชคนำนะ
แม่น เวลา เวลาบอก เวลาเขาเจ้าถือจั่งซี้ก็บอกให้เขาเจ้าแบ่งเงินไปเฮ็ดบุญนำเดะ
อืม แม่นอืม
เพื่อเสริมบารมี เพื่อสิให้เจ้าของได้ถูกต่อไปน่ะแหม
ค่ะค่ะ
แทนคุณเขาเจ้าไว้ แทน แทนไว้ แทนไว้จั่งซี้นะ
ค่ะ แฟนคลับหลายคนก็ต้องถึงนั่นล่ะเพราะว่าติ๊กบอกนั่นแปดแปดเขาสิบ่ซื้อแปดแปดอย่างเดียวอยู่แล้ว
แม่น
ทุกคนต้องซื้อขึ้นซื้อลง
แม่น ซื้อขึ้นซื้อลง
บ่มีไผซื้อเลขตัวเดียวดอก เพราะว่าทุกคนซื้อเลขมานี่ต้องหูเด้แม่นบ่ต้องขยับ
แม่น ผู้ ผู้เพิ่นเป็นเซียนอีหลีนี่เพิ่นต้องขยับเดะ
อืม ขยับเนาะ
แม่น
ขึ้นลงแล้วก็แต้มหนึ่งสองมันต้องต้องขยับ
แม่นแม่นแม่นค่ะซื้อขึ้นซื้อลง
อืม อืม
ก็มีแต่ผู้ซื้อบ่เป็นหั้นแหล้ว เพิ่นบอกเท่าใดก็ลงเท่านั้น <laughs>
แต่ก่อนเราก็ซื้อตัวนั้นเด้แต่ว่าต่อไปเราต้องขยับ
แม่น
แต่ว่าแปดแปดนี่เราบ่ได้ซื้อว่ะเราบ่มักว่าเราบ่ได้ว่าอั่นเออแปดแปดอยู่ติ๊กบอกเราก็บ่ได้ซื้ออันที่ว่ามาลดลงเราก็ไปซื้อตัวอื่นเนาะคือสิซื้อเลขก็ซื้อตัวเรามักหั้นนะถือว่าบุญเรายังบ่ฮอดบ่ถึงนะ
อืม แม่น แม่น
ก็เลยยังบ่ได้แต่ว่าก็มีหลายคนที่เขาโชคดีนำนะเออ
รอบนี้ก็หลุด ถามว่าเสียใจบ่ก็เสียใจเดะ เพราะว่าเราก็อยากให้เขาเจ้าได้เนาะ
เราก็บ่
เขาเจ้าได้เราก็มีบุญเดะ
จ้ะ
เราก็ได้บุญเดะ
จ้ะก็บ่เป็นหยังเฮ้ยงวดหน้าเอาใหม่ <laughs> งวดหน้าเอาใหม่อันนี้คือโซกัน
เอะ แม่นโสกัน
โซกันเว้าสู่กันฟังไผถูกบ่ถูกเนาะติ๊กเนาะ
แม่น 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 แม่นค่ะ
ถูกบ่ถูกก็คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เบิ่งแหน่ไผถูกบ่ถูกกะผู้ใดอยากทำบุญมาก็ผ่านมาทางนี้ก็ได้เธออยากซื้อข้าวต้มขนมให้อัน อันลูกเซียนติ๊กก็มีอยู่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อต้องมีคนถูกอยู่แล้วแหละแต่ว่าทางทางอื่นนั่นทางแฟนคลับเจ๊ต่างคันมันไผถูกอะ
<laughs> ถูกน้อยติ มื้อ มื้อ มื้อนั้นก็พากันโสกันเดะ
ว่า
ย่าก็โส ย่าก็ฝัน ฝันว่าเห็นพระ
ค่ะ
เห็นพระ เห็นพระอาจารย์มนต์นี่ล่ะ เพิ่นต้องว่าเลข
ค่ะ
เลขมันต้องมาเป็นเจ็ดเพิ่นว่า
อืม
มันต้องเป็นมา ต้องเป็นเลขเจ็ด มัน มันต้องมาเจ็ดคักคักเพิ่นว่า
อืม อาจารย์
แม่นเพิ่นเห็นพระอาจารย์
อืม
เพิ่นฝันเห็นพระอาจารย์
จ้ะ จ้ะ
คันฝันเห็นพระอาจารย์ผู้นี้เพิ่นสิว่าเลขมันสิมาเจ็ดคักคักเพิ่นว่า
อื มเนาะ
บัดน่ะออกเจ็ดเจ็ด ฝันเห็นยามใดก็ออกเจ็ดเจ็ดยามนั้นแม่น
เอาบ่ โอ
ย่าว่านะ พระอาจารย์
้ อืม
บ่เจ็ดแปด
เจ้าของนี่ซื้อบ่ได้แม่นบ่
ถามว่าซื้อได้บ่ก็ซื้ออยู่ แต่ว่าอยากซื้อ แต่ความคิด
ต้องเฮ็ดเคล็ดแม่นบ่คันเราสิซื้อ
แม่น แต่ความคิดคือคันซื้อปุ๊บนี่ย้านมันเพี้ยนแหม
เราเราต้องเฮ็ดเคล็ดว่าให้คนอื่นซื้อแทนเรานะ
บ่ ติบ่ซื้อเลย คันว่าบ่ซื้อคือบ่ซื้อ
บ่ โอ้บ่
แม่น
โอ้บอกบอกแต่โชคให้หมู่ตัวนี่
แม่น คันว่าบ่ซื้อก็คือบ่ซื้อ
อืม
งวดใด
อืม
งวดมันออก งวดอันที่ออกเก้าแปดแม่นบ่
อืมอืมอืม
อยากซื้อบ่ตาย
อืม
อยากซื้อแต่ว่าติ๊กบ่ซื้อเพราะว่าติ๊กย้านมันเพี้ยนออกจากเขาเจ้าแหม
นั่นบอก เออ
แต่นี่แต่ขนาดบ่ซื้อเดะ
เฮาเฮ็ดเคล็ดบ่ได้บ่คืออั่นเจ้าของเฮ็ดถูกมาหลายงวดแล้วจักงวดก่อนที่ถูกที่บอกว่าสามงวดหรือสี่งวด
โอ้ย สามงวด สามงวด
อันอันนี้งวดที่สี่เนาะอันที่ว่ามันออกให้แปดแปดแต่มันออกเจ็ดเจ็ด
งวดที่สี่ แม่น จ้า จ้า
แต่ก็มีคนถืออยู่แล้วแหล้วเลื่อนขึ้น
แม่น
หนึ่งหนึ่งแต้ม
เลขเข้านี่มีความสุขคักแท้เดะ เฮ็ดสูตรให้คนเบิ่งนี่ที่มีความสุข แบบว่าหน้า หน้าชื่นบานเลยว่าเถาะ มีความสุขมาก
ถือถือว่าถือได้สำหรับเฮาเพราะว่าแปดแปดกับเจ็ดเจ็ดเฮาคิดว่ามันแต้มเดียวนะมันต้องมีคนซื้ออยู่แล้วผู้ใดถือก็เอาเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอไว้นำหน่อยเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเพราะว่าจะได้เฮ็ดจะได้เฮ็ดให้เบิ่งอีกค่ะนะรอบนี้
แม่น แม่นค่ะ แม่นเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะ
อืม
อืม
อย่าลืมเด้องวดนี้ก็เฮ็ดให้แฟนคลับเบิ่งอีกแน่เด้อ
ติ๊กก็ ติ๊กก็เฮ็ดคลิปแม่นสิเข้า
ใกล้ๆมือกัน
แม่นสิเข้าแม่นสิหลุด
อืม
ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งคือเก่า เพราะว่าเราก็เป็นบุคคลธรรมดาเนาะ
จ้า
เออ เราเป็นบุคคลธรรมดา เราคันเราวิ เป็นคนที่สามารถที่ว่าบ่งบอกได้ว่ามันสิเป็นตัวนี้มาแน่แน่ล่ะ ลูกกลมกลมเขาเอามาให้คักคัก
อ่า
โอ๊ย บ่ได้เช่าเขาเจ้าอยู่ดอก ก็ให้เช่าเรือนเขาเจ้าอยู่
<laughs> ให้กับแมนละเนาะอันยังสั่นเสือเลยเนาะ
แม่น ซื้อเอาเลย
<laughs>
<laughs> เขาเจ้าว่าสิขายอยู่จักล้านนี่
อ่า
เจ้าสิขายอยู่สี่ล้านบ่ เรือนหลังนี้
อ่า ค่ะ
โอ๊ย คันแม่นรู้จั่งซั้นนี่เต็มเต็มเลยว่า
เอาเต็มเต็มแล้วให้ครบเลยให้ไก่สี่ล้านมันมาติ๊กเนาะ
แม่น
ฟังเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้ติ๊กเพิ่นกับเว้าสู่ฟังเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นให้แปดแปดเนาะงวดเมื่อกี้นี่ล่ะมันออกเจ็ดเจ็ดสำหรับแอดก็คิดว่าเป็นตัวเลขที่เพิ่นให้มาแม่นแล้วค่ะให้มาแม่นให้ถูกแล้วนะในความรู้สึกเพราะว่าเฮาบ่มีไผดอกบ่ซื้อขึ้นซื้อลงคิดว่าแฟนคลับต้องถูกแน่ๆต้องถูกแน่ๆเพราะว่าขนาดอันไลน์น้องติ๊กก็มีคนไลน์มาบอกว่ามีคนถูกอันนี้ก็มาเล่นน้ำเพิ่นนะคะก็เลยโซกันเรื่องเลขนี่ล่ะ
แม่นต้องถูก แม่น
งวดต่อไปก็สิมาติดตามเพิ่นคือเก่า
คนเราเลขออกมันก็ต้องโสกันเรื่องเลขนั่นล่ะ
จ้าแม่นแม่นแม่น
เจ้าได้เลขตัวใด
ค่ะ
เจ้าแต่ขนาดคุยกันทางเฟซทาง
เออ อ่า
LINE ก็ยังคุยกันเรื่องเลขเนาะ
จ้า ค่ะเอางวดหน้าก็สิทาตามไม้เนาะติ๊กอย่าลืมก็เฮ็ดให้แฟนครับเบิ่งไม้อีกเนี่ยเด้อ
แม่น ก็ฝากช่องน้อยน้อยแหน่เด้
ค่ะอ่า
อช่องหลานลุงของเก่า
ช่องหยัง
channel แหน่เด้อ
ค่ะ
เนาะค่ะ คันติดตามติชมมาบ่ได้ว่าหยังเนาะค่ะ
ค่ะ
ติชมมาเลย อ่า เฮ็ดได้ก็เฮ็ดให้ คันเฮ็ดบ่ได้ก็ ก็บ่อย่าว่ากัน
เนาะ
อืม ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ว่า เอ้อ ตัวหนังสือตัวน้อยเด้อ
ค่ะ
ก็ปรับ พยายามปรับให้
ติชมเฮาก็สิแก้ไขปรับปรุงเนาะติ๊กเนาะ
ติชมแม่นปรับปรุง บ่ได้ว่ากัน บ่ได้เครียด
ค่ะ
บ่ได้ชม บ่ได้จ่มให้ไผ
ค่ะ ค่ะมีหยังก็โซกันคุยกัน
แม่นโสกันคุยกัน
ให้อยากให้มีโชคลาภนำกัน
แม่น
เนาะ กะเทื่อว่าพี่น้องถือกะ ดีใจนำเนาะติ๊กเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ดีใจนำ
ค่ะ
ให้ทุกคนมีแต่ความสุขกันละอยากถ้าคนถูกหวยก็มีความสุข
ค่ะ แมน
ถ้าคนไม่ถูกก็มีความทุกข์เด้
แมน ค่ะ
โอ้ยคันกูซื้อตัวนั้นก็คือสิแม่นเนาะโอ้ยคันกูบ่ลงหลายคือสิตั้งก็เป็นจั่งซั้นทุกคนสิเป็นจั่งซั้น
ค่ะ <laughs> จ้าเอาพี่น้องอย่าลืมเด้อติดตามเทิงอันเจ๊ตังเทิงอันช่องลุง
ร้านลุงของเก่า Channel
ร้านลุง ร้านลุงของเก่า Channel ค่ะ ติดตามได้ทั้งสองช่องทางนั่นแหละเพราะว่าน้องน้องติ๊กกับเซียนติ๊กเพิ่นกะเอ็ดช่องเนาะค่ะก็สนับสนุนเพิ่นไปติดตามเพิ่นได้อย่าคืออันแอดเจ๊ตังกะมาหาเพิ่นประจำกะมานั่งคุยกันโซกันมีหยังพี่น้องก็คอมเมนต์เด้อผู้ใดถือเลขก็ดีใจนำเนาะติ๊กเนาะ
แม่นค่ะถูกใจ
ค่ะ ดีใจด้วย
ดีใจ แม่นค่ะ ผู้ลางคนก็ได้ปลดหนี้ปลดสินเด้
เฮาบ่ถือบ่เป็นหยังดอกขอให้แฟนคลับถือ <laughs> เนาะ
<laughs> ก็ถือว่าคันผู้ใดคันเราเฮ็ดแล้วเขาเจ้าถูกจั่งซี้เนาะ
อืม
ก็ส่ำเราถูกเลขเดะ
เฮาก็ดีใจเฮาดีใจเฮาบ่ถือก็ตามเฮาดีใจอันเนี้ย
แม่น แม่น
คือได้โซกันก็คือดีใจอันเนี้ยค่ะจังซี่ล่ะเนาะติ๊กเนาะ <laughs> ได้โซกันก็ดีใจว่ะ <laughs> เอาเด้อพี่น้องเด้อเอาจังใดก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะจังใดก็ฝากติดตามงวดนี้ให้อ่าแปดแปดมันออกเจ็ดเจ็ด
แม่น จ้ะ
คิดว่างวดหน้าก็จะทำให้ดูใหม่อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละเนาะ
ใช่
เพื่อเป็นกำลังใจก็ฝากไว้ทั้งสองช่องนะคะ
แม่นค่ะ ค่ะจั่งใดก็เจ๊ตังเพิ่นก็สิมาเบิ่งล่ะแหมว่าเอาสูตรอันใดเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะเออ
ค่ะ
สูตรใหม่สูตรเก่าเลขฝัน
ค่ะ
ก็สิมาเว้าสู่กันฟังคือเก่าบ่แพง
ถือก็ถือ ถือก็ถืออย่าว่ากันเนาะเฮา
แม่น
<laughs> ต่างมาเล่นน้ำกัน
แม่นค่ะ เออ
<laughs> อย่าว่าให้เดียวเด้อพี่น้องเด้อบ่ค่อยมาเล่นน้ำเดียวสู่กันเรื่องเลขสำหรับผู้มัก ซื้อขึ้นซื้อลงกันแล้วแต่พี่น้องชอบถือบ่ถือก็คอมเมนต์เนาะติ๊กเนาะ
แม่นค่ะ
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะฝากแฟนคลับเด้ออันผู้ใดถือก็คอมเมนต์ไว้ถือบ่ถือจังไดงวดหน้ากะ เอาไหมพี่น้องคันไผบ่ถือก็แก้ตัวใหม่ เดี๋ยวจังไดเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ตัวใหม่
โชคดีเด้อค่ะเด้อ